ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
ครอบครัวแก้วน้ำค้าง จัดพิธีฌาปนกิจศพนายศศิกิจแก้วน้ำค้างพี่ชาย พระครูวิทูลกิจจาทรพระครูจาบ รักษาการเจ้าอาวาสวัดหนามแดง ที่วัดหนามแดง ตำบลบางแก้ว จังหวัดสมุทรปราการ พระครูวิทูลกิจจาทรพระครูจาบ รักษาการเจ้าอาวาสวัดหนามแดง และครอบครัวแก้วน้ำค้าง จัดพิธีฌาปนกิจศพนายศศิกิจแก้วน้ำค้างพี่ชาย พระครูวิทูลกิจจาทรพระครูจาบ รักษาการเจ้าอาวาสวัดหนามแดง ณ เมรุวัดหนามแดง ตำบลบางแก้ว อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีพระวินัยเวที อำนวยอภิวัตพุทโธ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเสนาสนาราม ราชวรวิหาร เจ้าคณะอำเภอบางไทรเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนายสมศักดิ์แก้วเสนาในอำเภอบางพลีเป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยพระเถรานุเถระพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์อาทิเช่น พระครูวิมลสุภการ ดรสำริดสวนมาลี เจ้าคณะอำเภอเมือง เจ้าอาวาสวัดด่านสำโรง เจ้าคณะอำเภอเมืองสมุทรปราการ เจ้าคณะอำเภอบางพลีใหญ่ เจ้าคณะตำบลบางยาแพรก เจ้าคณะตำบลปากน้ำ เลขาเจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการ เจ้าคณะตำบลบางขุนกอง เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง เจ้าอาวาสวัดบางนางเกรง เจ้าอาวาสวัดบางกระเจ้ากลาง เจ้าอาวาสวัดมารวิชัย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระกายศรี และพระสงฆ์วัดหนามแดง ร่วมพิจารณาผ้าบางสกุล โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้บริหาร หน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้าราชการตำรวจ สังกัดตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ คณะครูอาจารย์โรงเรียนวัดหนามแดง เจ้าของบริษัทห้างร้าน ตัวแทนสมาคมชมรม พร้อมทั้งกลุ่มผู้นำชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน และศิษยานุศิษย์พระครูจาบ เดินทางมาร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมาก โดยมีคณะพระภิกษุสงฆ์ คณะกรรมการไวยาวัจกรวัดหนามแดง เหล่าบรรดาเครือญาติครอบครัวแก้วน้ำค้างร่วมให้การต้อนรับ โดยมีเจ้าหน้าที่อสมตำบลบางแก้วมาอำนวยความสะดวกภายใต้สถานการณ์การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด สำหรับนายศศิกิจแก้วน้ำค้างเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พศ สองห้าศูนย์ห้า ที่บ้านคลองหนามแดงจังหวัดสมุทรปราการ เป็นบุตรของคุณพ่อทองหล่อคุณแม่สารพีแก้วน้ำค้าง มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันรวมเจ็ดคน และได้สมรสกับนางบุญเรือนแก้วน้ำค้างใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมากกว่า สิบ ปี โดยปฏิบัติงานทั้งชีวิตเป็นอาสาจราจรระยะเวลา ยี่สิบ ปี นายศศิกิจแก้วน้ำค้างเป็นผู้มีความรับผิดชอบต่องานในหน้าที่อย่างสูงยิ่ง ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีอัธยาศัยโอบอ้อมอารีรักพี่รักน้อง ครอบครัวแก้วน้ำค้างเป็นคนขยันเก็บออม มีน้ำใจอันประเสริฐ มองโลกในแง่ดี โดยทำหน้าที่ในฐานะผู้เป็นพ่อผู้นำครอบครัวได้อย่างดียิ่ง และเมื่อคืนวันเสาร์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกห้า เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา นายศศิกิจแก้วน้ำค้างได้จากไปอย่างสงบด้วยโรคปอดอักเสบณบ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดสองทับสอง รวมสิริอายุได้ ห้าสิบเก้า ปี ซึ่งการจากไปของนายศศิกิจแก้วน้ำค้างในครั้งนี้ สร้างความโศกเศร้าเสียใจแก่เพื่อนร่วมงานญาติพี่น้องภรรยาและครอบครัวแก้วน้ำค้างเป็นอย่างยิ่ง
อาราม ให้ดังขึ้นนะครับ ขึ้นด้านข้างสองข้างลงด้านหน้านะครับ ใด บกพร่องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ประกาศเองเลย
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด